สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ก็ฝนตกครับเนี่ย ฝนตกอยู่ครับ เนี่ยมากู้ตะข่ายครับ กู้ตะข่ายยามมองเนี่ย ดักไว้เมื่อตอนเย็นเมื่อวานเนาะนู่นมืดคลึ้มฝั่งนู้นฝนตกอยู่ครับเนี่ย ฝนยังตกอยู่ ว่าจะหมานไหมวันนี้ ไปขออนุญาต ยามมองกันครับยามมองกู้ตะข่ายเนาะ ว่าจะหมานไหมรอบนี้ บรรยากาศฝนตก ตอนเช้าเลย ตกทั้งคืนครับตกทั้งคืนแต่ตอนเช้านี่ก็ตกโปรยๆอยู่นะ ไปขออนุญาตยามมองครับ ได้ยาดมใครอันหนึ่งอยู่ ใครเอามาไว้ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะลูก ปลาไข่ ปลาสร้อยไข่ ซื้อยาย้อมผมให้ลุงด้วย
มีอยู่ตรงตู้นั้นนะกล่องนั้นนะ
ย้อมผม มีแต่ปลาตายเหรอ
ไม่มันติดก่อนหน้านี้หรอ
น้ำมันอันนั้นดิ
ขึ้นอีกเหรอ
น้ำมัน น้ำมันขึ้นน้ำมันขาว
มันติดเร็วเปล่า
เลยเลย กินไข่ปลาอีกแล้ว ปลานิ่มใหญ่ปลานิ่มใหญ่ ปลากา ปลากาปลาเพีย กาดำ กินกาแฟร้อนๆครับ อ๋อลวกลวกปาก ติดแล้วก็ตายเลยปลา อยากได้สดๆก็ไม่ได้สดๆเลยอาจจะติดเร็วนะ ตอนหัวค่ำแล้วมั้งเนี่ย ตอนไปดัก หมดแล้ว ตะข่ายหนึ่งถุงปุ๋ยเลย ปากกาดำ ครับหมานๆครับ เอฟ ซี ทุกคน แค่นี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ พยายามตะข่ายยามมองตอนเช้าเนาะ ได้ปลาใหญ่ปลาเนนใหญ่ด้วยครับ ปลาสร้อยปลาเนน จะนับได้กี่ตัวเนี่ย ปลาสร้อยมันติดตะข่ายเองเนาะ มันพันกันเนี่ยปลาสร้อยไข่ เต็มท้องเลย ปลาสร้อยหนึ่งสอง สาม สี่ สี่ ปลาสร้อยห้าตัว ตอนนั้นปลาเนน นี่ นี่ นี่ไง โอ้โห นี่ไง ปรากฏตัวหนึ่ง นี่ไง เดี๋ยวนับให้ดูเนาะ ครับ เอฟ ซี ทุกคน คัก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 วันนี้ โอ้โห ตักเลยปลาสร้อยได้ หนึ่งสอง สามสี่ห้าปลาสร้อยได้ห้าตัวมีแต่ไข่ทั้งนั้นครับ เนี่ยไข่ทั้งนั้นนี่ปลาสร้อยไข่ จากนั้นปลานิลห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามตัว หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามตัว ตะข่ายเก้าเซนครับ แต่ติดรุ่นใหญ่ รุ่นเล็ก รุ่นเก้าเซนอันนี้รุ่นกลางใหญ่หรือ คัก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 ใหญ่ใหญ่สองตัวเนี่ย มาพันกันมาพันตะข่ายเรา รุ่นนี้รุ่นเก้าเซนแล้วนี่ นี่อันนี้ยัง วิดอยู่นี่ รุ่นนี้ก็ รุ่นหกเซนแต่มาติดเก้าเซน ก็ถือว่าหมานว่าเด็ดอยู่เนาะ เห็นนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้มีแต่ปลาบวมปลาตายเนาะตายหนึ่งตัวสองตัว สามตัวเนี่ย มันติดเร็ว ก็เลยตาย เนี่ย ปรากฏปรากฏเหลือง กลายเป็นปรากฏแลแล้วเขียวเลย ติดอยู่ใต้น้ำเนี่ยพวกเนี้ยปลานิล เนี่ย ตายบวมแล้วก็มีกลิ่นเลย เดี๋ยวจะทำเอาไว้ทอดเนาะแบบนี้ หมักหมักกระเทียมทอด นี่ อันนี้ก็ตายเหมือนกันเนี่ย ขึ้นปลากาดำเนี่ย ปลาเพี้ย ปลากาดำ อยากจะได้รุ่นนี้นี่ก็ตายเหมือนกัน นี่นะปลาตายสดไม่กี่ตัวเองสดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด สดแปดตัว ใช่ไหม ไว้จะกินได้นานเนาะ แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็หรือว่า ทำแดดเดียวไว้ก็ได้ฝนตกครับ ฝนตกอยู่โปรยๆอยู่นะ อยู่ที่บ่อก็ ฝนตกโปรยๆเหมือนกันแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู ช่วงกู้ตะข่ายเนาะ เกือบเปียกโทรศัพท์ เกือบเปียกโทรศัพท์เรา ตะข่ายผืนใหม่ ผืนเก่าติดตัวเดียว ไม่หมานเลยผืนเก่า หมานแต่ผืนใหม่ ผืนใหม่สภาพอย่างสมบูรณ์ ไข่ทะลักเลย นี่นะครับแซ่บๆครับผม ครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ปลานึ่งเนาะ ตอนทำไม่ได้ทำให้ดูนะ นี่กับน้ำจิ้มแจ่ว น้ำพริกมะเขือส้มมะเขือ อ่า พริกมะเขือเทศ แซ่บๆด้วยกันครับนี่ปลาสวายทอด นี่ปลาเน้นนึ่งครับ กินข้าวด้วยกันครับขออนุญาตกินข้าวครับสวัสดีครับ ใส่มองดักตะข่าย หาอยู่หากินแบบบ้านๆแซ่บๆครับผม
เห็นตุ๊กตาปลาหลุดเลย
สวัสดีครับ
อืม ที่มัน